จังหวัดร้อยเอ็ดของเราเนี่ยก็ได้ขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนา มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่มีจำนวนแปลงโคกหนองนา ทั้งสิ้นเนี่ยถึงปัจจุบันนี้จำนวน สองพันหกร้อยเจ็ด แปลงด้วยกัน ของเราเป็นอันดับสามของประเทศนะ ก็ในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยในการขับเคลื่อนก้าวต่อไปของโครงการโคกหนองนาเนี่ย ก็ขอให้ภาคีเครือข่ายในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับจังหวัดจนถึงระดับหมู่บ้านเนี่ย ดำเนินการในเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องกิจกรรมการเอามือสามัคคีนะครับ หรือว่า กิจกรรมการลงแขกร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับ เช่นเรื่องของการปรับปรุงแปลงการปลูกต้นไม้ปลูกผักหรือว่ากิจกรรมอย่างอื่น อย่างน้อยเนี่ยในแต่ละแปลงก็ให้มีการขับเคลื่อนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตจากศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาของเรานะครับโคกหนองนาของเราสองปีกว่าแล้วตอนนี้เกือบสามปีแล้ว เพราะฉะนั้นเรามีผลผลิตออกสู่ตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะบางทีผลผลิตที่เหลือจากการจำหน่ายเนี่ยเรานำมาแปรรูปที่มันทำให้ราคาของผลผลิตนั้นๆเนี่ย มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งเรื่องของการส่งเสริมช่องทางการตลาดในการจำหน่ายเนี่ย ผลผลิตจากศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาใน ตลาด ประชารัฐคนไทยยิ้มได้ทุกระดับ ก็สามารถที่จะนำไปขายได้ ตลาดเกษตรปลอดภัย ตลาดอาหารปลอดภัยเนี่ยจำหน่ายได้หมดนะครับ แล้วก็เรา เจรจากับห้างสรรพสินค้าไว้ สามารถที่จะนำไปจำหน่ายที่ห้างโรบินสันร้อยเอ็ดหรือว่าห้างบิ๊กซีก็จำหน่ายได้ แล้วก็เรื่องของการทำสื่อประชาสัมพันธ์ ผลสำเร็จของการพัฒนาศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะครับ ช่องทางกลุ่ม ไลน์ Facebook YouTube อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสำรวจข้อมูลรายได้ของครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทียบกับปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเนี่ยให้ รู้ว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ เนี่ย รายได้เขาเป็นยังไงอยากจะรู้ เพราะอันนี้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญนะครับ ถ้าหากว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นเยอะในแต่ละเดือนเนี่ยก็แสดงว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จ เราสามารถที่จะสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการได้นะครับ ก็ขอให้ช่วยกันพัฒนาศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาทุกแปลงให้ประชาชน แล้วก็ผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้นะครับ เรามีอยู่ สองพันหกร้อยเจ็ด แปลงเนี่ย ผมก็อยากจะให้มากขึ้นนะครับ เป็น เป็นหลาย สี่ห้าพัน หรือว่าเป็นหมื่นแปลง ก็เป็นกิจกรรมเรื่องของการพัฒนาอาชีพที่ทำให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จ สามารถที่จะยังชีวิตอยู่ได้บนหลักการบนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัว ก็ขอให้เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาความยากจน อย่างยั่งยืนตามแนวทางของ เอส ดี จี ด้วยนะครับ